อ่าเรื่องสวที่เป็นเกร็ดสักหน่อยเป็นสีสันไม่ได้พูดเป็นรายการเลยเมื่อวานเห็นเออามาเทิงอะไรกันนะ
อ๋อที่นี่ค่ะ
มันยังไง
ที่ชลบุรี
ไม่ใช่เป็นผู้สมัครชลบุรี
ใช่ เป็นผู้สมัครที่ชลบุรี
แล้วมายังไง
มีผู้สมัครท่านหนึ่งคือตกรอบระดับจังหวัดชลบุรี
อ่าแล้วมาทำไม
คืออยากจะขึ้นเหมือนอยากออกทีวีอ่ะขึ้นไปโวยวายอยู่บน
หรือเปล่า ไม่รู้อย่าเพิ่งยืนยันนะ
อันนี้นักข่าวบอก คือขอให้มีการนับคะแนนผู้สมัครกลุ่ม หก ที่ตกรอบแรกเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
ท่านนี้ขึ้นไปบนเวทีเลย สื่อมวลชนก็เลยส่งเสียงโห่ไล่ให้ลงมา คือกกต.เขากำลังประกาศ
คือก็ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
ในส่วนของไอ้นั่นน่ะ เพราะเพราะตกตั้งแต่ระดับ
ตกรอบก่อนจะเข้ามาระดับจังหวัดที่มาเลือกกันระดับประเทศเนี่ยค่ะ
จังหวัด เออ
และนี้กกต.เขากำลังประกาศรายชื่อผู้สมัคร แปดร้อย คนที่ผ่านเข้ารอบ
อืม
ก็เลยต้องมีความพยายามขัดขวางไม่ให้ผู้ชายคนนี้ขึ้นเวทีทีนี้เจ้าตัวไม่พอใจพยายามจะทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่กกต.ด้วย
อืม อืม
อันนี้ช็อตแรก
อืม แล้ว
แล้วตลอดทั้งวันเนี่ย คือท่านอยู่ที่ Impact ตลอดทั้งวัน
อืม
ชายคนนี้เหมือนพยายามหาซีนกับสื่อตลอด อัน อันนี้คือนักข่าวเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ
ก็เลยใช้วิธีไปคิดอย่างนี้อะเสถึงไปบอกไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวจะจบเหรอ
ใช่
มันยังไง
อืม ใช่ ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องเชิญชายคนนี้ลงมาจากเวที ทีนี้เขาก็พูดกับสื่อค่ะ บอกถ้านับดีๆ คนชนะจะกลับเข้าไปใหม่ ถ้านับด้วยน้ำตาติดคุกกันหมด ขอให้กกต.ได้เลือก แล้วก็จะขอเจอคุณแสวงท่านเลขากกต.
อืม
ทีนี้ระหว่างนี้แหละค่ะ สื่อมวลชนก็เลยบอกว่ายุติการถ่ายภาพดีกว่าทุกอย่างจะได้สงบ เพราะว่ายิ่งไปถ่ายเดี๋ยวท่านยิ่งพูดนะคะ
อืม
นะก็เลยจบลงไปแบบนี้
อ้าวท่านผู้ชม